ดังทั่วโซเชียลเหมือนกันค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ชายชุดดำแค้นเทศกิจยึดอุปกรณ์เล่นสเก็ตบอร์ดที่เก็บไว้ข้างลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ใช้สีสเปรย์พ่นเสาแล้วก็พื้นด้วยนะคะ ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย ซึ่งล่าสุดจับตัวได้แล้วค่ะ ภาพคลิปจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครเชียงใหม่ที่บันทึกภาพชายหนุ่มสวมหมวกมีปีกบังใบหน้าที่มาเล่นสเก็ตบอร์ดบริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์กลางเมืองเชียงใหม่นะคะเขาใช้สีสเปรย์พ่นเขียนข้อความลงบนเสา ซึ่งมีข้อความว่าเอาของคืนมา รวมถึงข้อความที่ต่อว่าเทศกิจที่ไม่สุภาพนะคะ จากนั้นเนี่ยยังมีการพ่นสีสเปรย์บริเวณกระเบื้องหินอ่อนที่ทำเป็นที่นั่งบริเวณแปลงปลูกไม้ประดับ เป็นข้อความที่ไม่สุภาพอีกหลายจุดเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเหตุนี้เกิดเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 เวลาประมาณ 19:09 น.ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม เพราะสถานที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่ค่ะ เป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต้องแวะมาถ่ายภาพทำให้เสียภาพลักษณ์เมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
ล่าสุดนะครับชุดสืบสวนเหยี่ยวดำตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ติดตามจับกุมจากกล้องวงจรปิด ผู้ก่อเหตุนะครับคือนายพีรวัตรอายุ 31 ปีนะครับใช้สีสเปรย์เขียนข้อความเนื่องจากไม่พอใจเจ้าหน้าที่เทศกิจที่มายึดอุปกรณ์เล่นสเก็ตบอร์ดของตนที่วางไว้บนลานอนุสาวรีย์นะครับก็ทำไปด้วยอารมณ์โกรธซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ให้ผู้ก่อเหตุไปซื้อทินเนอร์มาเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ซื้อสีมาทาทับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อด้วยนะครับไม่ใช่แค่ทาสีเสร็จจบนะอันนี้ให้ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะครับซึ่งต้องบอกว่าบริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นมาเล่นสเก็ตบอร์ดกันเป็นประจำอันนี้เป็นประจำอยู่แล้วเจอกันบ่อยๆมาจะ10
ค่ะ
ปีแล้วล่ะนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าปัญหานี้อาจจะเกิดจากการที่มีอุปกรณ์ทิ้งไว้แล้วไม่ได้เก็บให้เรียบร้อยนะครับทางเทศกิจเองเนี่ยอาจจะต้องจัดงานหรือว่าต้องใช้พื้นที่ก็อาจจะต้องเอาของไปอย่างนี้ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับอาจจะต้องไปติดต่อทางเทศกิจให้เรียบร้อยนะเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่อาจจะต้องใจเย็นนิดนึง
ใช่นะเข้าใจได้ว่าอาจจะโกรธแต่ว่าทำแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ต้องมา